ราคาแน่นอนการประมูลนั้นจะอยู่ที่ความพึงพอใจเลยว่านะคนที่ต้องการนะอยากได้ไปนั้นนะครับไหวที่ราคาเท่าไหร่ครับก็อย่างที่เห็นแหละประมูลกันไปถึง สวัสดีครับผมปุรพัฒน์ศิระเรือวดีเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลและคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้ครับ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054-067-303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่
สำหรับเหรียญนี้นะครับคือเหรียญ2บาทงานปีต้นไม้แห่งชาตินะฮะซึ่งเหรียญนี้นะครับมีการประมูลไปไกลนะครับหลักแสนบาทนะฮะซึ่งราคานะครับประมูลนั้นนะจะอยู่ที่ประมาณนะครับนะ390,000 บาทกันเลยทีเดียวครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมแพงจังนะฮะฉันก็มีฉันเอาหมื่นเดียวก็พอนะมีแบบนี้จริงๆครับซึ่งก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนเลยว่านะฮะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ2บาทขัดเงาครับซึ่งเหรียญ2บาทขัดเงานั้นนะครับเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าเป็น rare item เลยนะครับเป็นของที่ค่อนข้างที่จะหายากมากไม่ใช่ว่าจะได้เจอทั่วไปนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลุดไปอยู่กับคนทั่วไปหรือว่านะครับนะฮะคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะเป็นนักสะสมแล้วมีเหรียญนี้หรือเปล่านะครับต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนจะนำมาขายครับเพราะรุ่นนี้นะครับจำนวนการผลิตเราไม่ทราบว่าผลิตเท่าไหร่นะฮะเมื่อปีพ.ศ. 2560นะหนังสือคู่มือการประมูลได้ทำไว้นะครับอยู่ที่ราคาเหรียญละ 40,000 บาทครับแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะครับนะเหรียญนี้ก็นะครับไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับราคาแน่นอนการประมูลนั้นจะอยู่ที่ความพึงพอใจเลยว่านะคนที่ต้องการนะอยากได้ไปนั้นนะครับไหวที่ราคาเท่าไหร่ครับก็อย่างที่เห็นแหละประมูลกันไปถึง 390,000 บาทนี่ไม่รวมภาษีอีก 10% นะฮะโอ้โหนะพูดง่ายๆก็คือนะคนที่ได้ไปราคาก็ประมาณ 400,000 กันเลยทีเดียวครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีเรื่องที่นะครับมาคุยกันว่านะอาจจะเป็นเหรียญที่ทำออกมาเพื่อเป็นเหรียญตัวอย่างหรือเปล่าหรือทำออกมาในสมัยนั้นนะครับเพื่อนะฮะมอบให้กับบุคคลสำคัญนะอย่างเช่นนะประธานพิธีเปิดงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกนะฮะเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆนะครับเหรียญจะมีแบบขัดเงาและเหรียญธรรมดาครับสำหรับเหรียญธรรมดานั้นราคายังไม่แรงครับเล่นกันอยู่ราวๆประมาณหลัก10เท่านั้นเองฮะต้องแยกให้ออกนะแบบธรรมดากับแบบขัดเงานะฮะแบบหลักสิบนี่อาจจะเจอทั่วไปนะครับแต่ขัดเงานี่หายากแน่นอนครับก่อนอื่นแยกให้ออกนะไม่ใช่ว่านะฮะจะเป็นขัดเงาจะมีราคาทุกอย่างไม่ใช่นะครับใครมีแบบขัดเงานะครับนะถ้าไปเจอของนะสะสมนะฮะของเก็บเก่าหรืออะไรอยากปล่อยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ของเรานะครับ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับมีคนติดตามเป็นล้านแล้วนะครับและนะครับใครที่ถนัดทาง LINE นะครับก็ติดต่อเข้ามาทาง LINE ได้ครับ ID LINE ของเราคือ@ปาหนัน888 ถ้าคุณไม่เข้าใจยังไงโทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง 054-067-303 ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ